ขอเจ้าภาพที่สาม
เจ้าภาพที่สามมา
เจ้าภาพที่สาม
เก้า ของหวานนะของหวาน ช่วยเราเวียนมา ให้จะถวาย
ก็เป็นว่าเจ้าภาพ ถ้ากำลังแข็งแรงก็ช่วยกันส่งประเคน ส่งประเคนถ้ากำลังแข็งแรง ส่งต่อ ก็วางผ้าไว้เลย ส่งต่อได้เลยลูก ขออภัยเด้อ นานๆที่ค่อยมีงานคนหมู่มาก ไม่ค่อยมีบ่อยๆอย่างมากก็ไม่เกินสามครั้ง การที่จะมีลูกหลานแบบนี้มา ให้เป็นทีมใหญ่ ถือว่าเป็นบุญพิเศษ ก็สวนป่าก็รองรับได้เท่าที่เห็นอยู่ ขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยกัน มีอะไรก็ดูแลกันนะครับวันนี้ ผมทราบว่าคณะสงฆ์ประกาศแล้ว ว่าของทุกอย่างที่เกิดขึ้น เพื่อพวกเราทั้งนั้นโดยพวกเราเพื่อพวกเรา ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันก็จะเป็นบุญอย่างยิ่ง มาแล้วได้ทานข้าววัด ได้อยู่วัด ได้มีโอกาสปฏิบัติไหว้พระสวดมนต์
ตอนนี้ได้เลยใช่ไหม
ท่านมาแล้วมีโอกาสก็ขึ้นไปกราบ สิ่งที่เป็นมงคลบนศาลาก็จะเป็นกุศลยิ่ง เรียกว่าเป็นส่วนพุทธสรีระ ส่วนสาวกสรีระ อยู่บนศาลา ซึ่งมีความเด่นชัดคือฟันพระเจ้าอยู่บนศาลา และสิ่งสำคัญที่สุดคือ จักขุธาตุและดวงตาพระเจ้าอยู่บนศาลา อื่นๆก็ขึ้นไปพุทธสาวกแปดสิบองค์อยู่บนศาลาไปกราบไปไหว้กัน ขอให้มีโอกาสขึ้นไปกราบไปไหว้บนศาลาด้วยเป็นมงคลแก่ตัวเอง มาเติมมาเสริมบารมีให้กับตนเอง ตามที่ท่านตั้งใจกัน ต่อไปก็เชิญท่านผู้ชอบเป็นเรศได้ปรารภ ต่อผู้ใจบุญทั้งหลายได้ฟังข้อมูลข่าวสารต่างๆกิจกรรมต่างๆ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง พระคุณเจ้าภิกษุสามเณรที่เคารพทุกรูปพี่น้องศรัทธาสาธุชน ผู้สนใจใคร่ในการสร้างบุญสร้างกุศลทุกท่าน ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้ตั้งใจมาร่วมบุญร่วมกุศลกันในวันนี้ พร้อมหน้าพร้อมตาค่อนข้างอบอุ่นนะครับสถานที่แห่งนี้ได้มีโอกาสต้อนรับทุกๆท่านนะครับที่ได้ตั้งใจมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกัน พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าถ้าไม่มีบุญก็ไม่ได้มาเจอมาเจอกัน แสดงว่าบุญเก่าเรามีอยู่และวันนี้เราก็มาเสริมบุญใหม่ เพื่อให้บุญของเรานั้น คับคั่งมากยิ่งขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดกับชีวิตของเราในส่วนที่เป็นความดีนั้นเป็นเรื่องของบุญทั้งสิ้น บุญมีอำนาจ ในการที่จะให้เราได้ประสบกับสิ่งที่ดีๆในชีวิตได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นผู้ที่ไม่ประมาทในชีวิตจึงหาโอกาสในการสร้างบุญสร้างกุศลอยู่เป็นประจำ ทั้งนี้ก็เพื่อเสริมความดีความงามให้กับชีวิตของเรา เราได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ก็เพราะบุญเป็นเครื่องส่งมาให้เราเป็นมนุษย์ ถ้าเราบุญไม่พอบุญน้อย ความไม่ดีมากกว่าเราอาจจะไปเกิดในกำเนิดที่ไม่ดีไม่งาม แต่ทีนี้เราได้มาเกิดเป็นคนก็เพราะว่าเรามีบุญมีความดีความงามพอสมควร เราจึงได้มีโอกาสมาเกิดเป็นคนได้ดังนั้น เพื่อรักษาความดีความงาม รักษาความดีเดิมเพิ่มเติมความดีใหม่ เราก็ทำบุญทำความดีความงามกันไปเรื่อยๆชีวิตนี้ประมาทไม่ได้ ชีวิตที่ผ่านไปเดี๋ยววันเดี๋ยวคืน ตอนนี้ก็จะใกล้จะสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เราก็จะขึ้นปีใหม่อีกแล้ว วันเวลาที่ผ่านไปไม่ได้ผ่านไปเฉยๆ แต่ได้ดึงเอาชีวิตของเราให้มันหมดสิ้น ให้มันเหลือน้อยลงทุกทีทุกทีทุกวันที่มันผ่านไปอายุของเราก็เหลือน้อยลงน้อยลง ฉะนั้นถ้าเราประมาทในชีวิตคิดว่ารอวันนู้นวันนี้แล้วค่อยทำความดีความงามมันอาจจะไม่ถึงวันดังกล่าวนั้นก็ได้ ชีวิตมันเป็นของที่ไม่แน่นอนอยู่แล้ว ดังนั้นวันนี้ก็ขอชื่นใจนะครับกับท่านทั้งหลายอนุโมทนาบุญกับท่านทุกหลายที่ได้มาร่วมร่วมกุศลด้วยกันในวันนี้ การทำบุญทำกุศลที่สถานที่ดังกล่าวนี้เป็นสถานที่ชั่วคราว ปกติแล้วตรงนี้จะเป็นสวนป่าที่ร่มรื่น เป็นที่นั่งพักผ่อนสำหรับผู้ที่มา หาความสงบในด้านจิตใจมานั่งสมาธิ มานั่งอ่านหนังสือธรรมะ หาความสงบจิตสงบใจที่นี่ใจก็เป็นบุญเป็นกุศลขึ้น แต่เนื่องด้วยมีสาเหตุที่สถานที่ที่เคยทำบุญเป็นประจำทุกๆวันอย่างนี้ที่ศาลาจากนั้นได้เกิด วาตภัยนะครับลมมาพัดมาแรงวันนั้นพัดเอาต้นไม้ใหญ่ล้มทับศาลาจากพังลงไปพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยให้สร้างศาลาหลังใหม่เป็นการถาวรขึ้นซึ่งขณะนี้กำลังดำเนินการสร้างอยู่นะครับรูปแบบของศาลาก็ได้มาติดไว้ที่ต้นไม้ให้ท่านทั้งหลายได้เห็นแล้วขณะนี้ก็ขึ้นเครื่องบนแล้ว คิดว่าอาทิตย์หน้านี่คงจะได้มุงหลังคา พอเสร็จแล้วเราก็จะได้ไปร่วมทำบุญกันที่ศาลาหลังดังกล่าวนั้น เราก็จะสะดวกสบายยิ่งขึ้นฉะนั้นในวันนี้